ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องการเริ่มต้นใช้งานและปิดโปรแกรม Windows นะคะ นี่ค่ะ การเปิดใช้งานโปรแกรม Windows นะคะ เมื่อเปิดมานะคะ นี่ค่ะ หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะปรากฏภาพต่างๆนะคะ ขึ้นมาค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรตรวจสอบให้ดีนะคะ ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยพร้อมใช้งานหรือไม่ ซึ่งเมื่อเราเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ย ก็รอจนกว่าภาพนะคะ จะปรากฏให้เห็นดังตัวอย่างนะคะ ขึ้นอยู่แต่ละเครื่องนะคะว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า อยู่กับการติดตั้งโปรแกรมนะคะ และการปรับแต่งเดสก์ท็อปของเรานะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ให้สังเกตนะคะว่าภาพนี้นะคะคือพร้อมที่จะใช้งานแล้วค่ะนี่ค่ะ มีโปรแกรมหลายโปรแกรมต่างๆนะคะ เมื่อเราเปิดมามีทั้ง My Computer My Document Internet Explorer นะคะ โปรแกรมแปลภาษานะคะ Photoscape ค่ะ Microsoft Word นะคะ นี่ค่ะ ก็คือโปรแกรมที่เราติดตั้งนะคะ ก็จะปรากฏภาพให้เห็นนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือส่วนประกอบต่างๆนะคะ เมื่อเราเริ่มต้นใช้งานนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ปุ่ม Start นะคะ เมื่อเราคลิกที่ปุ่ม Start นะคะ นี่ค่ะ คลิกมานะคะ และคลิกที่โปรแกรมค่ะ นี่ค่ะ ก็จะปรากฏโปรแกรมต่างๆ มากมายเลยนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ เป็นการใช้เมนูนะคะของโปรแกรมต่างๆค่ะ ว่าเราจะเลือกใช้เมนูไหนนะคะ นี่ค่ะ มีมากมายนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เราจะเปิดเมนู Windows Movie Maker นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราเปิดมานะคะ เมื่อเราเลือกนะคะ เปิดมาก็จะเป็นโปรแกรม Windows Movie Maker นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะคะ นี่ค่ะ ก็โปรแกรมก็ขึ้นมานะคะ นี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะคะ เราสามารถเข้าไปเลือกโปรแกรมได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือ My Document ค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถที่จะเลือกใช้เปิดเอกสารที่เคยเปิดทำงานมาแล้วนะคะ เราสามารถเข้าไปเปิดเอกสารต่างๆใน My Document ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีเอกสารต่างๆมากมายนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปเปิดได้เลยค่ะ เอกสารต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือการ Search นะคะ คือใช้สำหรับค้นหาไฟล์ข้อมูลหรือโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็ Control Panel นะคะ คือใช้สำหรับปรับแต่ง Windows ให้เหมาะสมนะคะ กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ เมื่อเราเปิดมานะคะ ใน Control Panel นะคะ นี่ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าตาของ Control Panel ขึ้นมานะคะ คือเราจะใช้เปิดปรับแต่ง Windows นะคะ ให้เหมาะสมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถคลิกไปเลือกได้นะคะ ว่าเราจะปรับแต่ง Windows ยังไงนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือ Help and Support นะคะ ใช้สำหรับแสดงข้อมูลคำอธิบายการใช้งานนะคะ ต่อมานะคะก็คือ My Computer ค่ะ นี่นะคะ My Computer ค่ะ <coughs> My Computer นะคะก็เป็นที่เก็บทรัพยากรต่างๆนะคะ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เช่นนี่นะคะ ฮาร์ดดิสก์ค่ะ แฟลชไดรฟ์ เครื่องพิมพ์ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ เช่น ไดรฟ์ D ค่ะ ไดรฟ์ C นะคะ ซี ดี นะคะ แล้วก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือปุ่ม shutdown ค่ะ นี่ค่ะ ปุ่ม shutdown ก็คือใช้ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ค่ะ การปิดใช้งานโปรแกรม Windows นะคะ เมื่อเราต้องการเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ เราจะต้องปิดหน้าต่างทุกอันเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ปรากฏอยู่ taskbar ข้างล่างนะคะ เราจะต้องปิดให้หมดนะคะ ก่อนที่เราจะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราต้องยกเลิกการทำงานทุกครั้งค่ะ นี่นะคะ เราก็เข้าไปปิดโปรแกรมค่ะ โดยคลิกที่ปุ่มกากบาทด้านบนขวามือนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คลิกค่ะ ก็จะปิดการทำงานนะคะ เมื่อเราทำงานอะไรอยู่แล้วก็คลิกปิดให้หมดเลยนะคะ โปรแกรมก็จะปิดหมดเลยค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ เราก็ไปที่ปุ่ม Start นะคะ นี่ค่ะ มาเลือกที่ Shutdown นะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Shutdown เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอจนกว่านะคะ เครื่องคอมพิวเตอร์จะปิดการทำงานนะคะ นี่ก็คือการปิดการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์โดยอัตโนมัตินะคะ ค่ะ ก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ เราก็รู้แล้วนะคะว่าการเปิดปิดใช้งานโปรแกรม Windows เป็นอย่างไรนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ